สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำกันเช่นเดิมนะคะ วันนี้มาม่าจะมาแชร์วิธีและเทคนิคในการทำกุ้งเทมปุระแบบขั้นเทพค่ะ ทำแบบง่ายๆรวดเร็วอธิบายให้แบบละเอียดเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถไปทำทานกันเองได้ที่บ้านแบบง่ายๆค่ะ กุ้งเทมปุระนะคะ เด็กๆที่บ้านชอบมากๆเลยค่ะ แต่เวลาไปร้านอาหารนะคะ ก็ต้องสั่งทุกครั้งแต่ว่าราคาเนี่ยค่อนข้างจะแพงนะคะ มาม่าก็เลยจะมาแชร์วิธีการทำให้ทานกันเองเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเรามาเตรียมในส่วนของแป้งค่ะ มาม่าจะใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ หรือว่าจะใช้เป็นแป้งเทมปุระก็ได้นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำเย็นจัดที่ผสมน้ำแข็งลงไปนะคะ ในตัวส่วนของน้ำ มาม่าจะใช้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ ค่อยๆทยอยใส่ลงไปแล้วก็คนผสมให้เข้ากันนะคะ พอคนผสมจนแป้งละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ ความข้นก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แบบนี้ใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นก็นำไปใส่พักไว้ในตู้เย็นก่อนค่ะ แป้งของเราจะได้ยังมีความเย็นอยู่นะคะ จากนั้นขั้นตอนนี้เรามาเตรียมในส่วนของกุ้งนะคะ มาม่าก็จะผ่าหลังออกสักประมาณครึ่งตัวแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัดในตรงส่วนของท้องกุ้งเนี่ยเล็กน้อยนะคะ บางๆค่ะ ไม่ต้องกดแรงไม่งั้นกุ้งจะขาดนะคะ แล้วก็กดกุ้งให้เป็นแผ่นแบบนี้ค่ะ ก็จะทำกุ้งออกมาได้เป็นแบบนี้นะคะ มาม่าจะทำให้ดูอีกตัวหนึ่งนะคะ บั้งลงไปตรงกลางท้อง แล้วก็ กดลงไปแบบนี้นะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะนำกุ้งนะคะ มาคลุกกับแป้งค่ะ ตัวแป้งก็คือแป้งสาลีอเนกประสงค์หรือว่าแป้งเทมปุระที่เพื่อนๆใช้นะคะ คลุกลงไปให้ทั่วๆเลยนะคะ กดๆลงไปแบบนี้ค่ะ พอคลุกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำไปทอดกันเลยนะคะ ขั้นตอนในการทอดนะคะ ตั้งกระทะเปิดแก๊สไฟอ่อนค่ะ ใส่น้ำมันพืชเยอะนิดนึงนะคะ จากนั้นรอให้น้ำมันร้อนดีค่ะ เราก็จะสลัดตัวแป้งที่เราผสมเอาไว้เนี่ยลงไปนะคะ ถ้าน้ำมันร้อนดีนะคะ เวลาเราสลัดแป้งลงไปแล้วเนี่ย แป้งก็จะลอยขึ้นภายใน หนึ่งถึงสอง วิเลยค่ะ พอสลัดแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เกลี่ยให้ตัวเกล็ดแป้งนะคะ มากองรวมกันแบบนี้ค่ะ แล้วนำกุ้งชุบกับแป้งที่ผสมน้ำอีกรอบนึง แล้วก็วางลงไปแบบนี้ค่ะ จากนั้นให้ม้วนเกล็ดแป้งนะคะ ติดกับตัวกุ้งเลยค่ะ ก็จะออกมาได้ประมาณนี้นะคะ เนื่องจากกุ้งที่เรานำมาชุบน้ำผสมแป้งอีกรอบนึงนะคะ เขาก็จะมีความข้นเหนียวค่ะ พอนำเกล็ดแป้งม้วนเข้ากับตัวกุ้งเนี่ย ก็จะทำให้ติดกันได้เป็นอย่างดีค่ะ ก็จะทำออกมาได้สวยๆแบบนี้นะคะ มาม่าจะมาทำให้ดูอีกตัวนึงนะคะ พอสลัดแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เกลี่ยเอาเกล็ดแป้งเนี่ยมารวมกันแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำกุ้งชุบแป้งผสมน้ำวางลงไปแบบนี้ แล้วก็รวบเข้าหากันแบบนี้เลยค่ะ ตัวเกล็ดแป้งก็จะติดกันได้เป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็ทอดจนกว่าจะเหลืองกรอบสวยนะคะ ก็ตักขึ้นค่ะ พักให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ มาม่าจะย้ำเทคนิคและเคล็ดลับง่ายๆอีกรอบนึงนะคะ หลังจากที่สลัดน้ำแป้งเสร็จเรียบร้อย ให้เกลี่ยนำมารวมกันทันทีค่ะ แล้วก็นำกุ้งชุบแป้งอีกรอบนึง แล้วก็นำมาวางแล้วก็ม้วนค่ะ ทำออกมาก็จะได้กุ้งสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สีสวยดูน่าทานค่ะ ข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการควบคุมไฟค่ะ ให้ใช้เป็นไฟอ่อนนะคะ จะทำให้ทอดออกมาแล้วสีเหลืองสวยกรอบน่าทานแบบนี้ค่ะ แล้วก็กรอบได้นานด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ถ้าหากถูกใจมาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ